สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณแนนซี่ อันนี้คือวิวฝนตกนะคะ อันนี้คือวิวสวนข้างบ้านนะคะ ที่ว่าถ่ายรูปลงบ่อยๆ หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอลงบ่อยๆ ก็จะเป็นสวนแบบนี้นะคะ ไม่ได้เอารูปเก่าหรือว่าวิดีโอเดิมลงนะคะ มันจะเป็นสวนแบบนี้นะคะ ถ้าเราถ่ายทุกครั้งมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เอารูปเดิมหรือว่ารูปเก่าวิดีโอเก่ามาลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นสวนแบบนี้นะคะ เราก็จะถ่าย เวลาเราถ่ายมุมนี้มันก็จะได้เห็นมุมเดิมๆค่ะ เผื่อบางท่านว่าทำไมเอาสวนเดิมๆรูปเดิมๆ เพราะว่ามันเป็นสวนแบบนี้นะคะ ทุกท่าน มันเป็นสวนแบบนี้เราถ่ายมันก็จะได้แบบนี้ค่ะ คือเราไม่ได้เอาภาพเดิมหรือว่าวิดีโอเดิมมาลงนะ เผื่อบางท่านว่าทำไมเอารูปเดิมรูปเดิมมาลง ไม่ใช่รูปเดิมค่ะ อันนี้คือวิวข้างบ้านมันจะเป็นสวนแบบนี้นะคะ เป็นสวนแบบนี้เราถ่ายทุกครั้งเราก็จะได้มุมนี้ค่ะ คือว่ามุมนี้มันจะสวยที่สุดค่ะ ไม่เผื่อเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานท่าน YouTube ว่าทำไมเอารูปเดิมมาลง ไม่ใช่รูปเดิมนะคะ อันนี้คือสวนข้างบ้านค่ะ สวนข้างบ้าน สวัสดีค่ะ คุณสุพาน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้มีฝน ก็จะมาแป๊บเดียวนะคะ แวะมาสวัสดีเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือวิวข้างบ้านนะคะ วิวข้างบ้านแล้วก็วิวสวน สวนดอกไม้ มันจะมีวิวแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่ถ่ายเราก็จะได้มุมเดิมค่ะ เพราะว่ามุมนี้สวยสุดค่ะ ถ้าไปถ่ายมุมอื่นมันจะโดนรถ โดนบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องการให้โดนบ้านเพื่อนบ้านหรือว่าโดนรถ เราก็เลยมามุมนี้ค่ะ มุมนี้คือสวยสุด ขอบคุณนะคะ เหมียวแสนชน เหมียวแสนซน ขอบคุณค่ะ เหมียวแสนซน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาสวัสดีเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เห็นไหม อันนั้นฝั่งนั้นมันจะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะ เป็นบ้านเพื่อนบ้าน ฝั่งตรงไปเลยก็จะเป็นบ้าน คือเราไม่อยากให้โดนเนาะ เราก็ต้องมามุมนี้ค่ะ มุมนี้คือสวยสุดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือมุมข้างบ้านนะคะ อันนี้คุณ สวัสดีค่ะ คุณเตือนใจ สวัสดีค่ะ คุณเตือนใจ คุณเตือนใจ คุณแนนซี่ คุณเสือเย็น สวัสดีค่ะ เอาเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่มีหมู่บ้านเยอะๆ ไปเที่ยวหาคุณเสือเย็นหน่อยนะคะ คุณเสือเย็นอยู่ ถ้าหาไม่เจอไปที่ community คุณเสือเย็นเขาจะชอบคอมเมนต์ที่ community ค่ะ ที่ community ที่ว่าลงรูปภาพนะคะ ตรงนั้นจะมีคุณเสือเย็น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีหมู่บ้านเยอะๆ มีหมู่บ้านเป็นของตัวเองเยอะๆ ก็ช่วยไปสนับสนุนคุณเสือเย็นหน่อยนะคะ คุณเสือเย็นน่ารักค่ะ คุณเสือเย็นเขาน่ารัก ช่วยไปสร้างหมู่บ้านให้คุณเสือเย็นหน่อยค่ะ คุณเตือนใจ คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ น้องนิว สวัสดีค่ะ น้องนิว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ คุณเตือนใจ คุณเสือเย็น คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ จากคุณสุพันธ์ ขอบคุณมากค่ะ เหมียวแสนซน เหมียวแสนซน ผู้ใดน้อ มาจำบ่ได้ ขอบคุณนะคะ มา 7 นาทีกว่าแล้ว ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขออนุญาตลงก่อน อันนี้คือสวนข้างบ้านนะคะ ถ่ายทุกวันก็จะได้มุมนี้ค่ะ ท่านเจ้าหน้าที่ยูทูบ อันนี้คือมุมข้างบ้านนะคะ ถ่าย 100 ครั้งก็ได้ 100 รูปแบบนี้เลย คือมุมนี้มันจะสวย เดี๋ยวจะว่าเอารูปภาพเดิมมาลง ไม่ได้รูปภาพเดิม อันนี้มันเป็นสวนข้างบ้านค่ะ คือเราจะชอบถ่ายมุมนี้ เพราะว่าต้นนี้มันสวย มุมนี้ค่ะ ถ่ายทุกวันค่ะ ถ่ายทุกวัน รูปเดิมๆ สวนเดิมๆ รูปเดิมๆ ขอบคุณนะคะทุกคน ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์